สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณเบน สวัสดีค่ะ อ้าว คืออะไรอะ ทานข้าวยังคะ เรียบร้อยค่ะ แฮปปี้ สวัสดีค่ะ ง่วงเหรอ ไม่ค่ะ ถ้า คุยกับหนูได้นะ ทั้งอยากคุยทั้งอยากเล่น อยากได้ถั่ว ได้เล่น สวัสดีค่ะ คุยกับหนูได้นะ หรือว่าจะเอาเป็นโปรเต้นดี เอาเป็นโปรเต้นมา เสียงหวานจังเลยนะคะ ไม่ได้หวานแค่เสียงนะ คุณเนมสวัสดีค่ะ ให้พี่ฟังเพลินๆ สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะพี่เจ Love สวัสดีค่ะ พี่ไรเดอร์สวัสดีค่ะ มาห้าสิบถั่วหนูยั่วเหมือนเดิมเลยอะ ลดแลกแจกแถม สวัสดีครับ